เถอะนะฉันขอ
อื
เอ้ยอะไรอีกแล้ว
มนี่ก็ขยันมุดจริงๆฉันยังไม่มีผัว
<laughs> ขอเกิดไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้จ้า
วุ่นวายรำคาญอยู่เอาเฮ้ย แล้วตามกูมาทำไมฉันบอกฉันไม่ขายไงฉันชอบบ้านหลังนี้
ก็คุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องตามมาคุยให้มันจบไปเลยเว้ย
บอกนะเฮียอา ฉันพูดบ่อยและย้ำบ่อยมากเลยว่าฉันไม่ขายและที่สำคัญบ้านหลังนี้ฉันชอบ
แกแค่ชอบแต่บ้านหลังเนี้ย ฉันเนี่ย ชอบชอบ
โอ้โหชอบชอบฮะเฮ้ยมึงทำเฮียเหรอ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ฉันกลัวจริงๆเลย เหตุการณ์วันนั้นมันอยู่ในตาฉันตลอด
อืม มายังไง
อะ
มายังไงเนี่ย
อะไรอะ
ลงมานอนที่ตักยังไง
คือฉันตายมานานฉันรู้สึกหว่าเว
ไม่ใช่หมายถึงพี่อะจะลงมานอนที่ตักหนูทำไม
มันหดหู่ไงตัวเองโดนฆ่าไง
มึงไปยิงมาทำไม
ก็มันทำเสีย
ให้กูสั่งก่อนค่อยยิงนี่กูยังไม่ได้สั่งแล้วมึงไปยิงมันกูถามหน่อยนะไอ้ยิงแล้วไม่เป็นไรแต่มึงใส่โม่งทำไม
ผมเป็นมือปืนนะเสีย ผมก็ต้องปิดบังใบหน้า
มึงมือปืนประเทศไหนเนี่ยจบมาจากซุ้มไหนนี่มึงยิงแล้วใส่ใครจะจำหน้ามึงได้
เสียเป็นมือปืนเหรอฮะ เสียเป็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่
ฮะ
เอ้ย
หนวกหูสักนัดไหมดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูเสีย กูเข้าใจมึงเอางี้มึงไปดูดิมันมีทรัพย์สินอะไรบ้างเอามาให้หมดเลยแก้วแหวนเงินทองนาฬิกามีโรเล็กก็เปล่า
เอามาไปอ่ะ
เอ้าถ้าเกิดตำรวจจับได้มันจะได้เป็นคดี ชิงทรัพย์ค่าชิงทรัพย์มันก็เบาเข้าใจไหม เออเอามามีอะไร ได้วะ
แหวนเพชร
แหวนเพชร
เอาเยอะแล้วศพมันจะทำไง
อ้าวเสียเวลาทำไม ทำลายหลักฐานเอาศพมันไปหั่นเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วใส่หีบเหล็กถ่วงน้ำไปเร็วเดี๋ยวพ่อมึงมา เร็วลาไป
ถ้าจะให้ฉันไปเกิดอะคงเกิดไม่ได้หรอกถ้าไม่มีแหวนวงนั้นอะ ต้องหาให้เจอก่อนเพราะไอ้แหวนสองวงนั่นนะถ้ามันมารวมเมื่อไหร่อะฉันถึงจะไปเกิดได้เพราะมันเป็นแหวนคู่รัก ผูกจิตวิญญาณฉันไว้ในแหวน
แสดงว่าถ้าฉันหาแหวนอีกวงนึงได้
อืม
นายก็จะไปผุดไปเกิดใช่ไหม
ใช่ตามนั้นเลยช่วยหน่อยนะ
อ๋อ แล้ว ทำไมฉันต้องช่วยนายอ่ะฉันได้อะไรอ่ะ
ได้โปรดเถอะ ถ้าเธอไม่ช่วยฉันไปไหนไม่ได้อะต้องผูกติดอยู่ที่เนี่ย
อ่ะอ่ะงั้นฉันขอรางวัลที่หนึ่ง
แลกกับการหาแหวน จะบ้าเหรอถ้าฉันรู้ว่าวันที่หนึ่งเป็นอะไรฉันบอกญาติไม่ดีกว่าบอกเธอทำไมไม่รู้จักด้วย
อ่ะอ่ะงั้นเอาสามตัว
ได้เลยข้างบ้านเนี่ยเห่าเก่งยิบหาย
เฮ้ยเอาหวยสิไม่ใช่ลูกหมา
จะสองตัวสามตัวไม่ได้ทั้งนั้นแหละอืมฉันเป็นผีนะเว้ยใครคนบอกว่าผีให้หวยได้วะรู้อนาคตอย่างเงี้ยฉันไม่ใช่โดเรมอนนะมี time machine บ้าเปล่า
ไรประโยชน์จริงๆงั้นฉันไม่ช่วยนายละ
โอ้โหช่วยหน่อยเถอะนะฉันขอ อะไรอีกแล้ว
นี่ก็ขยันมุดจริงๆฉันยังไม่มีผัว
<laughs> ขอเกิดไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้จ้า
ฉันขอนะมีเธอคนเดียวช่วยฉันได้นะนะเหมยนะ
อืมก็ได้ก็ได้แต่นายต้องสัญญากับฉันก่อน
ว่า
ว่านายห้ามออกมาทำให้พ่อฉันตกใจ
แลกกับการช่วยเหลือ
ใช่
ได้ ตกลงตามนั้น
ดิว
ชัวร์